ท่าทางจะเละนะครับตัวนี้ ไม่ง่ายนะโอ้โหสปริงสปริงตัวช่วย หัก ผุ ตัวช่วยตีกลับ โอเคเดี๋ยวมาดูว่าผมจะแก้ไขมันได้ไหม ดัดแปลงได้ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ ช้ำเลือดช้ำหนองที่สุด อืมสวยกิฟเลย ดีกว่าของสวีเดนอีกมั้งเนี่ย <laughs> ฮุสวาน่าก็ฮุสวาน่าเหอะ สปริงลานตัวกดกระเดื่องตัวนี้นะครับมีปัญหากันแก้ไขไม่ได้หาอะไรก็ไม่ได้จะถามซื้อก็ไม่รู้ใครจะมีขายใครก็จะส่งให้บ้างเราก็ไม่รู้ ทำใหม่ซะเลยนะครับอันนี้ก็หักทิ้งไปทำใหม่เสร็จแล้วครับ ของที่ว่าเนี่ยมันอยู่ในบ้านคุณนั่นแหละ ผมทำยังไงมาดูกันเลยดีกว่า แต่ไม่รู้ว่าจะไปเอาอะไรจากที่ไหนผมก็เลยเปิดตู้เปิดแกะเจอก็เลยได้สิ่งนี้มา เราต้องหมุนซ้าย
ขั้นต้นก็ต้องทำม้วนให้มันก่อน ม้วนจับ จับอย่างนี้ก่อน ให้มันอยู่อย่างนี้ก่อนม้วนซ้ายเลย ม้วน ม้วนไป สวยๆ
ห่างช่างมันเดี๋ยวค่อยค่อยกดให้มันเข้าที่
อ่ะแล้วก็จับกระชับกระชับบิดมันก็จะแคบ ใช้ครีมอีกตัว ใช้ครีมอีกตัวหนึ่งมาช่วยแบบนี้ จับชิดหัวท้ายกด กดลงไป อ่ะ
สวยเลย
ก็ค่อยๆแต่ง ค่อยๆแต่งนะ กดหมายแน่นๆอืม สวยยังบางตัวก็ไม่ยาวขนาดนี้นะแต่ตัวนี้ที่ผมจะทำเนี่ยมันยาวผมต้องใช้ตัวยาวก็เลยต้องต้องพันเยอะหน่อย อ่ะผมพอใจละ ผมนี่ก็แค่นี้ผมก็ กะกะเอาของผมประมาณนี้ ผมงอเลย
มันขึ้นอยู่กับงานเราครับว่างานเราเนี่ยมัน ต้องการให้มันยื่นแค่ไหน
พับลงมา อ่ะกดลงไปทีให้มันชิดๆ โฟกัสไหม อ่ะกดให้มันชิดๆอืม
ว่าสวยสุดละ เอาออกมา เดี๋ยวใส่ให้ดู อ่าผมใส่ไปแล้วข้างนะ
ก็อย่างนี้เข้าร่องมันนะ โอเคแล้วก็ ง้างกลับไป แล้วก็เอาเดือยของมันมา
กดลงไปก่อนเดือย ชึบ อืมเรียบร้อย
ไม่ต้องไปซื้อนะ
ได้อีกหนึ่งเรื่องนะครับผมโอเคปัญหามาปัญญามีครับ สิ่งดีๆอยู่ในบ้านเราครับผมกับอยู่ที่เราคิดที่จะทำนะ บางอย่างไม่มีขายแต่เราก็สามารถที่จะแอพพลายนะครับ ขึ้นมาใช้งานได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ เข็มกลัดในบ้านเรานี่แหละ โอเคนะครับฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องครับผมพวกนี้ก็จะเป็นลานพวก เอ็น บี ศูนย์สอง พวกศูนย์สาม รุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยครับผมจะมีเขี้ยวแบบเนี้ยนะครับก็เอาไปทำดูนะ หาซื้อก็ไม่ได้ด้วย ขอบคุณครับ ครับลองดูนะ สวยงามครับผม